สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รินมาสอนพับใบเตยดอกกุหลาบนะคะ เอาไว้สำหรับไหว้พระหรือว่าตกแต่งบ้านค่ะ วันนี้เราจะพับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับดอกกุหลาบด้านบนเราจะใช้ใบเตยนะคะ เป็นใบเตยสีเขียวอ่อนก็คือเราเอามาจากตรงที่เป็นยอดนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นด้านมันด้านนี้นะคะ ออกไปด้านนอก เหลือตรงนี้ไว้นิดนึงค่ะ แล้วพับลงนะคะ พับด้านข้างเข้า แล้วก็พับด้านบนลงค่ะ เสร็จแล้วให้ม้วนนะคะ พอตรงนี้ใกล้จะหมดนะคะ ให้เราบิดลง แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอตรงนี้ใกล้จะหมดนะคะ ให้เราพลิกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปรอบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดกลีบตรงนี้นะคะ สำหรับวิธีตัดกลีบนะคะ ให้ตัดตรงปลายออกก่อนนะคะ แล้วก็วัดไปประมาณ 3 นิ้วครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้ประมาณ 3 ชิ้นนะคะ 1 ใบ เพราะตรงนี้จะแข็งเกินไปเราจะไม่เอาค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราตัดเอาแกนตรงกลางออกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 16 ใบค่ะ ต่อไปเราจะมาตัดก้านนะคะ สำหรับใบเตยที่ทำก้านนะคะ เราจะใช้ประมาณ 30 เซนค่ะ ก็ประมาณ 1 ไม้บรรทัดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ตัดเฉียงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดกลีบกันค่ะ ให้พับใบเตยนะคะ ม้วนเข้าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอามาใส่ที่ก้านนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ ต่อไปเราจะใส่อีก2อันนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม็กนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะใส่ดอกกุหลาบนะคะ ใช้แม็กค่ะ ต่อไปนะคะให้ใส่กลีบ1คู่ค่ะ ทับลงไปแบบนี้นะคะ ไปใส่ตรงกลางนะคะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่อีก1คู่นะคะ ต่อไปใส่ตรงกลาง1อันค่ะ แบบนี้นะคะ ทับไป2ระหว่าง2ช่องช่วงกลีบเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราแม็กนะคะ เสร็จแล้วให้ใส่อีก1คู่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ให้ใส่กลีบตรงกลาง1กลีบค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ใบเตยด้านหลังเพื่อปิดรอยแม็กนะคะ ตรงนี้นะคะให้เหลือปลายไว้ประมาณ5นิ้วค่ะ นี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดก้านด้านนี้ ออกนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตรงนี้นะคะ ให้ตัดเอาตรงที่เป็นโคนของใบเตยอะค่ะ ตรงแข็งๆนะคะ ตรงนี้ประมาณ9นิ้วค่ะ เสร็จแล้วให้เราดามเข้าไปด้านหลังก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อให้ใบเตยตรงนี้มันแข็งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก้านมันก็จะแข็งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วให้เรา วางซ้อนทับใบที่เราตัดเมื่อกี้ไว้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวให้เย็บแม็ก ตรงนี้ติดกันนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้มันเป็นรอยพับอยู่แล้วนะคะ นี่สองด้านนี้ก็คือให้เราบีบลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ มันก็จะลงล็อกพอดี เดี๋ยวเราจะพันตรงนี้นะคะ สำหรับที่พัน เราตัดเอาเฉพาะใบนะคะ ไม่เอาแกนตรงกลางค่ะ อันนี้นะคะ บีบลงไป บีบตามรอยพับลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ให้เราใช้ ใบเตยที่เราตัดไว้นะคะ พัน แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ